ชาวเวียดนามสงสัย ทำไมประเทศไทยยังมั่งคั่ง ทั้งที่การเมืองไม่มีเสถียรภาพ สวัสดีครับส่องความคิดเห็นชาวเวียดนาม ทำไมประเทศไทยยังคงมั่งคั่ง แม้จะมีความไม่มั่นคงทางการเมือง การประท้วง ความขัดแย้งทางการเมือง และการรัฐประหาร เรามาส่องดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อได้รับชมคลิปวิดีโอดังกล่าว ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกคุณแวนวู ผมเคยไปทำงานที่ไทย2 สัปดาห์ ผมไม่ขอพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ แต่ผมขอพูดเรื่องจิตสำนึกของคนไทยสูงมาก และประเทศที่พัฒนาแล้วจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์จะสูงมาก คุณนุงนาซิงขิงเต็มสวนก็ได้เข้ามาตอบ แค่เวลา2 อาทิตย์จะบอกอะไรเกี่ยวกับคนในประเทศนั้นไม่ได้หมดหรอก คุณเกาซงก็ได้เข้ามาตอบ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันกับคุณนะ คนไทยมีจิตสำนึกมากกว่า มีหลายสิ่งที่ขัดแย้งกัน แต่พวกเขาไม่ได้ใช้ภาษาในการแบ่งแยก คุณทินฮาว ผมเคยไปทำงานที่ประเทศไทยตั้งแต่ปี 2015 จนกระทั่งการระบาดของโควิด -19 ผมรู้สึกแบบเดียวกันในแง่ของความตระหนักรู้ทางสังคม ประเทศไทยน่าจะเป็นรองแค่ญี่ปุ่น ในด้านอารยธรรมคนไทยมักจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง และชอบวิพากษ์วิจารณ์ตนเองแทนที่จะโทษคนอื่น การเจรจาและวิถีชีวิตของพวกเขาก็เหมือนประเทศที่พัฒนาแล้ว แม้ว่าเงินเดือนจะสูงไม่มากนัก คุณตังดง ระยะเวลาแค่2 สัปดาห์สามารถมองผ่านจิตสำนึกของคนผ่านการรับประทานอาหาร คุณแท็กกิ้ง ประเทศไทยเริ่มมีการพัฒนาอุตสาหกรรมและเปิดประเทศเร็วกว่าเวียดนาม ตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 ถึง 1970 ในขณะเดียวกันเวียดนามเพิ่งเริ่มพัฒนาเศรษฐกิจอย่างจริงจัง ในปีค.ศ. 1986 หลังจากภาวะสงครามและการคว่ำบาตรที่ยาวนาน แม้ว่าประเทศไทยจะประสบความวุ่นวายทางการเมือง การรัฐประหาร การประท้วง แต่นโยบายเศรษฐกิจของไทยยังคงค่อนข้างมั่นคง ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทย ก่อนโควิด -19 ประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวมากกว่า 30-40 ล้านคนต่อปี ในขณะที่เวียดนามมีประมาณ 15-18 ล้านคนต่อปี เวียดนามมีระบบบริการสนามบิน โรงแรม และโลจิสติกส์ที่พัฒนาอย่างมาก หากพิจารณา GDP ต่อหัวอ้างอิงจากธนาคารโลก ประเทศไทยปี 2023 GDP ประมาณ 7,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อหัว เวียดนามประมาณ 4,300 ดอลลาร์สหรัฐต่อหัว คุณเหงียนเย็นก็ได้เข้ามาตอบ ถ้าคุณมีความตระหนักรู้ที่ต่ำ ก็แค่ยอมรับมันแล้วปรับปรุง ทำไมคุณยังต้องปฏิเสธมันอยู่ คุณอันโฮก็ได้เข้ามาตอบ ยกเว้นจีนแอฟริกาใต้อินเดีย เอาเถอะจิตสำนึกไม่เคยมีสัดส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจหรือสังคมเลย เห็นแย้งหรือไม่ ผมไม่ปฏิเสธว่าเวียดนามมีจิตสำนึกที่แย่มาก แต่ถ้าคุณสรุปได้เร็วขนาดนี้ นักจิตวิทยาทั้งหมดคงตกงานแน่ คุณฮันโลเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ ไม่ต้องอยู่ไทยนานก็เข้าใจได้ แค่ลองขับรถดูสักพักก็เข้าใจ กรุงเทพรถติดตลอดเวลา แต่รถติดแบบสงบ ไม่มีเสียงแตรรถดัง คนขับมีสติต่างฝ่ายต่างหลีกให้กัน แค่นี้ก็เข้าใจได้แล้วล่ะ คุณตินฮองก็ได้เข้ามาตอบ ถูกต้องครับ คนไทยส่วนใหญ่มีจิตสำนึกที่สูงกว่าคนเวียดนาม คุณลำเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ เวลาแค่2 สัปดาห์ในไทยแค่นี้ก็เกินพอแล้ว คุณโทฮาวก็ได้เข้ามาตอบ ประเทศไทยเป็นประเทศท่องเที่ยวที่ดีมาก ฉันเคยไปที่นั่นเมื่อ2 ปีที่แล้ว แล้วยังอยากไปอีก คุณเหงียนฮุย ผมคิดว่าเรื่องนี้ชัดเจนอยู่แล้ว แต่เราไม่สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว และหลายคนบอกว่าคุณพูดไร้สาระ ความจริงต่างหากที่ทำร้ายประเทศเรา เราเพิ่งเปิดรับเศรษฐกิจและวัฒนธรรมประเทศอื่นมาไม่ถึง 30 ปี และช้ากว่าไทย เราล้าหลังกว่าไทย ไม่มีอะไรน่าอายเลย สิ่งที่น่าอายคือเราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ ผมเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าเราสามารถพัฒนาก้าวหน้าได้ทุกยุคทุกสมัย คุณควรทู โตขึ้นแล้วพยายามหาเงินไปเที่ยวทะเลดูมนุษยชาตินะหนู อย่าเป็นกบจมอยู่ก้นบ่อ เด็กบ้านนอกผู้น่าสงสาร คุณเคยาน ผมไปเที่ยวเมืองไทยผมโดนแท็กซี่ปล้นที่สนามบิน ตำรวจยืนถือปืนอยู่ข้างๆผม พวกเขาดูไม่กลัวตำรวจเลย คุณทาเหงียน อย่าทำความรู้จักแต่ประเทศตัวเองอย่างเดียว ลองไปเที่ยวประเทศอื่นดูบ้าง คุณทานทิทุย จริงๆไปเที่ยว5 วันก็รู้แล้วล่ะ คุณซาวเบ ผมไม่ขอพูดถึงเรื่องจิตสำนึกของคนนะครับ แต่ตอนผมไปเที่ยวที่เมืองไทย4 วัน ผมชอบที่คนไทยเดินหลีกทางกันบนทางเท้า เวลารอข้ามถนนที่ทางม้าลาย รถก็จะชะลอความเร็วโดยอัตโนมัติ คุณเย็นเหงียน ในเวียดนามราคาโรงแรมอาหารและแหล่งท่องเที่ยวราคาปรับสูงขึ้น แต่ราคาโรงแรมอาหารในประเทศไทยกลับไม่เพิ่มขึ้น คุณแมนทู ต้องยอมรับว่าผมเคยไปเที่ยวเมืองไทยแล้ว ผมว่าผู้คนที่นี่มีจิตสำนึกที่ดี พวกเขาไม่ทิ้งขยะลงบนถนนและอัธยาศัยไมตรีดี เมื่อผมบอกว่าผมเป็นคนเวียดนาม พวกเขาก็ดูมีความสุขแถมยังบอกว่าเคยไปเที่ยวเวียดนามด้วย เวียดนามเป็นประเทศที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณลีโอ วัวควรกลับเข้าคอก คุณลีเหงียน คนไทยส่วนใหญ่มีจิตสำนึกมาก ชอบพักผ่อนหย่อนใจหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ความคิดส่วนใหญ่ของพวกเขาคือทำงานให้พอเหมาะกับชีวิตให้มีความสุข ส่วนหนึ่งเป็นเพราะชีวิตของคนไทยมีความเกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนา พวกเขาจึงได้รับการปลูกฝังคำสั่งสอนตามพระพุทธศาสนาตั้งแต่เด็ก ซึ่งนับว่ามันพิเศษมาก แน่นอนว่าทุกที่ก็เหมือนกันมีคนหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะชาติไหนก็ตามมีทั้งคนดีและคนไม่ดี คุณซันเหงียน เมืองไทยเขาเน้นการท่องเที่ยวแบบระยะยาวไม่ใช่ก๊อปปี้เหมือนบ้านเรา สิ่งสำคัญคือเขาวางแผนการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบ ผู้คนเป็นมิตรและเป็นกันเอง คุณควายเหงียน การเปรียบเทียบนี้มันแย่จริงๆ ประเทศที่ไม่เคยเกิดสงครามเอามาเปรียบเทียบกับประเทศที่เพิ่งรอดพ้นจากสงคราม ตลกดี คุณเทนเดา แน่นอนว่าประเทศไทยพัฒนาก่อนเวียดนามหลายร้อยปี ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่คิดว่าตัวเองทันสมัยกว่า คุณหมิ่นฮวงควงทีน ก็วัวแดงทั่วไปรักชาติในโลกออนไลน์เท่านั้น ไม่เคยออกจากรั้วไม้ไผ่ของหมู่บ้านเลยตลอดชีวิต ดูแต่วิดีโอออนไลน์ คุณควายเหงียน เวลาไปเที่ยวเมืองไทยเขาจะบริการพวกเราอย่างดีเป็นเหมือนพระเจ้า เขาจะบริการเราดีแตกต่างจากที่เวียดนาม คนเวียดนามใช้ชีวิตแบบธรรมชาติอาจจะไม่ค่อยมีคนชอบแต่จริงใจ คลิปนี้บอกว่าไทยรวยกว่าเวียดนาม เวียดนามอยู่กันอย่างสงบสุขไร้กังวล การเมืองไทยมีหลายพรรคการเมืองไม่มีความมั่นคง ไม่ได้เกี่ยวกับการรวยหรือไม่รวย ปัญหาคือไทยไม่เคยทำสงครามแบบเวียดนาม และเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ คุณเวียดเหงียน สิ่งสำคัญที่สุดคือจุดเริ่มต้นของไทยเมื่อเทียบกับเวียดนามแล้วพวกเขาไม่เคยผ่านสงครามใหญ่ๆ ทุกคนมีมุมมองเป็นของตัวเอง ฉันมองว่าอีกไม่นานเวียดนามจะแซงหน้าไทย คุณทันทูหัง ฉันอยู่เมืองไทยเป็นเวลา 3 เดือน ฉันพบว่าผู้คนที่นี่มีจิตสำนึกที่สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นการจราจร สังคม หรือแม้แต่คุณภาพชีวิตของผู้คน คุณทินหุย คุณก็แค่คอมเมนต์ว่า ฉันมันจ๊าดง้าว คุณวูเย็น จิตสำนึกของมนุษย์ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของแต่ละบุคคล ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าประเทศนั้นพัฒนาหรือไม่ อันที่จริงมีคนเวียดนามจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศหนึ่งที่พัฒนาแล้วในที่สุดในโลก แต่จิตสำนึกของพวกเขาก็ยังต่ำเหมือนเดิม นี่คือจิตสำนึกในการพูดและอารยธรรมของคนที่คิดว่าตัวเองอาศัยอยู่ในประเทศที่เจริญแล้ว ใครก็ตามที่มีมุมมองขัดแย้งกับเขา เขาจะคิดว่าคนอื่นเป็นวัว ผมกล้ายืนยันได้เลยว่าอารยธรรมหรือจิตสำนึกของคนคนหนึ่งขึ้นอยู่กับธรรมชาติของแต่ละคนนั้น แท้ที่จริงไม่ใช่เพราะคนนั้นอาศัยอยู่ในประเทศที่เจริญแล้ว คุณวูเหงียน ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศกำลังพัฒนา ถ้าพัฒนาต้องเหมือนญี่ปุ่นและเกาหลีจีน ประเทศไทยเขาเป็นประเทศที่พัฒนาช้าเมื่อเทียบกับการเปิดประเทศนับร้อยปี คุณทิมเหงียน การทิ้งขยะของพวกเขายังดูดีกว่าเวียดนามเลย คนของเราทิ้งขยะได้ทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน คุณหมิ่นหุย แค่รู้จักอิสรภาพเสรีภาพและความสุขเพื่อประเทศชาติและประชาชน แล้วเราจะรวยไปทำไม รวยแล้วแต่ปล่อยให้ประชาชนทนทุกข์ทรมานไปเถอะเศรษฐกิจที่มั่งคั่งจะมีประโยชน์อะไร คุณเล็กเทียน การลักพาตัวค้ามนุษย์ปลูกกัญชาถูกกฎหมาย แค่นี้ก็ขนลุกจริงๆ คุณเอ็กเวียด ผมไม่เคยไปเมืองไทย แต่ผมเห็นว่าเมืองไทยมีการเปิดกว้างในด้านการทำธุรกิจจริงๆ รถบรรทุกทางการเกษตรเต็มคันไปขายทุกวัน วิธีที่พวกเขาทำการเกษตรสร้างสรรค์แบบยั่งยืน คุณธงทุย รัฐบาลต้องสนับสนุนเกษตรกร ยกตัวอย่างจีนขนส่งสินค้าทางการเกษตรผ่าน BOT โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น คุณฮองโบ จริงๆรู้สึกว่าเวียดนามยังตามหลังไทยอยู่เยอะเลย คุณกูเยนทุย ชาวเวียดนามหัวเราะเยาะประเทศไทยที่ไม่มีความมั่นคงทางการเมือง ชาวเวียดนามพวกเขาไม่เข้าใจเสถียรภาพทางการเมือง ประการแรกคือความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาล ในเรื่องความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลค่อนข้างต่ำ ประการที่2คือความมั่นคงความโปร่งใสของกฎหมาย ทุกคนรู้ดีว่าในเวียดนามระบบราชการมีความซับซ้อน คุณคูเหงียน เวียดนามไม่มีการประท้วงเพราะประชาชนไว้ใจรัฐบาล หรือเป็นเพราะว่าการประท้วงถูกห้าม คุณฮันดง ไม่ว่าพวกคุณจะพูดยังไงก็ตาม หลังจากที่ผมไปเที่ยวเมืองไทยมาแล้ว 3 ครั้ง ผมต้องบอกว่าเวียดนามต้องเรียนรู้อีกมากมายจากประเทศไทย ในด้านการท่องเที่ยวพวกเขามีความตระหนักรู้มากกว่าพวกเรา การท่องเที่ยวในเมืองไทยทำให้ฉันได้เจอเพื่อนร่วมชาติชาวเวียดนามมากมาย ที่เดินทางไปเที่ยวเมืองไทย คุณวีเหงียน ความวุ่นวายเกิดจากการสื่อสารที่เกินจริง ฉันอยู่เมืองไทยที่นั่นสงบมาก ส่วนการประท้วงประเทศเขาประกาศต่อสาธารณชน มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของเขา คุณกวางทาน การประท้วงคือวัฒนธรรมเหรอ คุณฟาร์มควายเหงียน โชคดีที่เวียดนามไม่มีวัฒนธรรมการประท้วง วัฒนธรรมนี่มันห่วย คุณแวนทานเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ ประเทศคอมมิวนิสต์มีการหวาดกลัวเรื่องการประท้วง แต่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตย การประท้วงคือการเรียกร้องความยุติธรรมถือเป็นเรื่องธรรมดาปกติ คุณวูทัว อย่างนี้เรียกว่าการประท้วงเหรอ ทำลายข้าวของ นี่มันทำลายทรัพย์สินนะ ไม่ใช่การประท้วง คุณพีทเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ ต้องแยกแยะระหว่างการจลาจลแตกต่างกับการประท้วง คุณเอ็งฮ่อง คุณชอบท่องเที่ยว แต่คนส่วนใหญ่ในเวียดนามไม่ได้มีเวลาว่างแบบคุณ ไม่ว่าความเป็นจริงการท่องเที่ยวในเวียดนามไม่เท่ากับไทย แต่ในอีก10 ปีข้างหน้าเวียดนามก็คงให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยว คุณเลามิน ประชากรชาวเวียดนามมีมากกว่าไทยถึง2 เท่า น่าละอายที่ทำได้ดีไม่เท่าพวกเขา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ